แฟนคลับห้ามพลาด สุกี้ตี๋น้อย จัดโปร ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ครับ สำหรับแฟนคลับสุกี้ตี๋น้อย ฟังทางนี้ ล่าสุดในเพจของสุกี้ตี๋น้อย เผยโปรโมชั่นสุดร้อนแรงส่งท้ายปี โดยโปรโมชั่นดังกล่าวคือการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของขวัญ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ เวลาเที่ยงคืนถึง ห้านาฬิกาเท่านั้นนะครับ อย่าไปไปตอนเช้าล่ะ เขา เขาลดแต่เที่ยงคืนถึงตีห้านะ รายละเอียดโปรโมชั่นของสุกี้ตี๋น้อยมีดังนี้ครับ โปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ร้านสุกี้ตี๋น้อยทุกสาขาครับ โปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะค่าบุฟเฟ่เท่านั้น จาก สองร้อยสิบเก้า เหลือ หนึ่งร้อยเก้า ครับ วงเล็บราคานี้ยังไม่รวมน้ำรีฟิลและภาษีมูลค่าเพิ่มครับ เริ่มโปรโมชั่นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เฉพาะเวลาเที่ยงคืนถึง ห้านาฬิกาเท่านั้นนะ อย่าไปไปเวลาอื่นนะ ไปไปหลังตีห้านี่ไม่ได้กินนะครับ เริ่มตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เวลาตีห้า ของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ถึงตีห้าของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ ตอนเที่ยงคืนนะครับ ถึงตีห้าของอีกวันหนึ่ง คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ สิ้นสุดโปรโมชั่น วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด เวลาตีห้านะ อย่าไปหลังตีห้านะ ถ้าหลังตีห้าก็ราคาเท่าเดิมนะครับ ราคาสุทธิสำหรับโปรโมชั่นสุกี้รวมเครื่องดื่มรีฟิลและภาษีมูลค่าเพิ่มดังนี้ ผู้ใหญ่ท่านละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เด็กท่านละ เจ็ดสิบเก้า บาท เงื่อนไขการรับสิทธิ์ ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าที่มารับบัตรคิวที่หน้าร้านเท่านั้น ไม่สามารถจองเผื่อกันได้ ข้อ สอง ไม่สามารถใช้สิทธิ์ร่วมกับโปรโมชั่นส่วนลดอื่นๆได้ ข้อ สาม ไม่สามารถใช้สิทธิ์ร่วมกับสิทธิ์ทานฟรีเดือนเกิด หรือ gift voucher ทานฟรีได้ สี่ เริ่มแจกบัตรคิว โปรโมชั่นส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา ห้าทุ่มนะครับ ไม่ต้องไปก่อนนะ ก็จะเริ่มแจกบัตรคิวตอน ห้าทุ่มนะครับ ห้า เมื่อเรียกคิวแล้ว ลูกค้าไม่มา ขออนุญาตเรียกคิวต่อไป หก ไม่สามารถจองคิวรับโปรโมชั่นส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านแอปพลิเคชันคิวได้ครับ เจ็ด เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด ขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข โดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าครับผม หมายเหตุ โปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเริ่มนับการใช้สิทธิ์เมื่อเปิดโต๊ะในช่วงเวลาเที่ยงคืนเท่านั้น หากเข้าใช้บริการก่อนเวลา ไม่สามารถใช้โปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ต่อมาในช่วงเวลาโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถใช้โปรโมชั่นเทศกาลแห่งครอบครัวได้ ต่อมา ร่วมโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะร้านสุกี้ตี๋น้อยเท่านั้น ร้านตี๋น้อยเอ็กเพรส และตี๋น้อย บี บี คิว ไม่สามารถใช้โปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ใครที่เป็นแฟนคลับตี๋น้อยไม่ควรพลาด แต่ถ้าต้องการทานเวลาปกติ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า บาทครับ อืม เออ ไปกินเข้าไปครับ กินตั้งแต่เที่ยงคืนตีห้านะ ใครกิน <laughs> ใคร ใครเวลานอนอ่ะ เที่ยงคืนถึงตีห้า ใครจะไปกินก็ไปกินครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตามช่องวอนนภาด้วยครับ